อีกสามสิบ
พบกับนางเอกเฮาอีกแล้วจ้าป้าใจ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอามามาตามมาพี่น้องตามมา
ตึกสะดุ้งค่ะ
มาลุ้นนำกันมาจะได้หรือบ่ได้ โอ้คุณพี่ พี่รอด้วย อู้ข้าวข้าวงามงามเด้อจ้ะ มื้อนี้อยู่เอ่อ อยู่ตีนภูผาซานนะคะ ผาซานภูผาซานภูบ้านข่อยงามงามพวกเจ้าเอ้ย งามบ่หลังฝนตก สิมาตึกป่ากันจ้ามาตึกปลาซิวมาลุ้นนำกันเด้อ
ดีดี โอ้ย
มาแย่เขาบัดนี้เออ
แย่แย่ตัวไหนแย่ตัวไหน
จื้อไว้เด้อกลางน่ะเฮ้
โอ้ย
ฮัดสิมาป้ายังบัดนี้ล่ะ
ก็ไปแล้ว
แย่เขาบ่จักแย่เขาได้บัด
โอ้ ยมันบ่เป็นจับของ
มาแย่เขานะแม่นี่นี่อย่าป้าแย่เขานี่
อ่ะให้น้องแย่ตัวไหน
แย่ตัวนี้
ตัวนี้บ่
เออโอ้ย กินดอกเจ๊งมันนี่น่ะ
หินค่ะ
เอ้ามันหักแล้วบ่
โอ้ยมันดอกโอ้ย
เอาตัวนั้นมาแย่
มันหัก โอ้ยชีวิตข่อยเด้อพี่น้องเออ ชีวิตข่อยเด้อ
โทรศัพท์ดังเลยนั่นเด้อนักเรียนโทรกลับมา นี่ดอกตัวอื่น
โอ้
เนี่ยสะดุ้งมันมันหลอกเด้ นี่สี่โต๊ะหาโต๊ะก็ได้ดอกสองโต๊ะ
บึดจำบึดอะบึดจำบึด บ่เลิกดอก
โอ้ทางก็เป็นคนละเรื่องเนาะ ทางมันสิมาอยู่นอกหัว
อ่าอ่าไม่อันนั้นเนี่ย
ทางก็อยู่ฟัง อันนี้ก็บอกหาไว้อันนี้พวกไปคุณเนาะ เขาก็อยู่เพื่อน
ปลาคอกับบ่เข้าให้แน่เนาะเทวดาเอ้ย เขาปลาคอเขาให้ยายใจแน
เอาให้ตาเขาเมื่อหรือตาเขามันอันนั้นเลยเนาะ
่
น้ำอย่างใกล้มือ ดอกน้ำไหนน้ำดอกดอกมันหลายมันดอกต้นมันหลายโอ้
ปลาซิวน้อยแกงพอดีแซ่บ ใส่หมักบวบเนาะเม็ด
บวบใน
ในหมักบวบ
เม็ดของบวบใน
อืม
บวบเนาะ มันหลอดเนาะมันคือหลอดไว้ปะ มันห่างอยู่มันคือหลอด
ปลาซิวมันโตน้อย เอาเจ้ายกมาหนึ่งแล้วก็จับกล่องอย่างเดียว
มันคือหลอดไว้ คือหลอด
อย่าปากด้วยพี่น้องข่อยสิลงไปหลอยยามลีเอื้อยข่อยอย่าปากอย่าปาก ไอ้อ้าวให้ข่อยลักยามลีเจ้าเด้อเอออย่าปากอย่าปากมามา
โอ้ยมันเหือได้เอาปูมาใส่ โอ้ย
เดี๋ยวถอยหลังไปถอยหลังไปเพราะว่าอย่างเขาต้อง ใกล้ใกล้ใกล้ก็
เจอสของเลยมันจะเป็นแบบ นะ คนจะใช่มือเลย
ไปจับกล่องนะ
มันของเขาจะเป็นของเขาเดิน
ถือก่อนถือก่อนเราก็แมวไปจับก่อนไปเข้าตู้เลยเข้าตู้ด้วย มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งข่อยข่อยลักยามลีเอื้อยข่อย แล้วอันเราก็มานำหั่นล่ะแต่ว่าเรานั่งอัน
ดูเสียง
รีเทิงเถียงคือขอแล้วเออข่อยว่า ขอในเด้อป้าเจ้านะเอ้ยเออ
คือเห็นลงหน่อยชีวิตแหละ
เทดีเด้อยายเอ้ย
รอยจะได้กินเด้อบ่ จะได้เสียมาทั้งคลองเด้อ
เขย่าเขย่าเออเขย่า ก็ดึงขึ้นสิคะดึงขึ้นเขย่าแล้วก็ดึงขึ้น
ถึงแล้ว มันบ่ลงกระปูนะมันบ่ลง
ใส่ใส่เบิ่งดู
ก็คือบ่เห็นลงบ่ ป้าไปไปเฉย
มันได้อยู่บ่ปลามีอยู่บ่หือ
ฮะ
บ่มีปลามีแต่ปู กระปูก็เอามามามาใส่ไปใส่ไป
ฮะ ก็มาเถอะ แล้วพอคอไปใส่
หือ มันมีอยู่บ่ปลาใหญ่น่ะ เขายามแล้วเมื่อเช้าน่ะเรายามแล้วคือปลามันลอยกลับบ่
คืนบ่
หือมันบ่ได้มีปลาเด้ บ่มีปลาใหญ่ ปลาบ้านพวกข่อยบ่หลายจ้ะปลาบ่หลายเพราะว่าเราบ่มีแม่น้ำใหญ่คือเขา
มันแล้ว
ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีใจแล้ว มีแต่ปู
ยัง แตนตอดกันบ่บัดนี้
หึ
ว้าย ยังแตนตอดบ่
บ่มีปลาอ๋อได้ปูวันหาหกโตนี่ล่ะ
โอ้
มื้อเช้าเจ้ายามแล้วแม่นบ่
มันแล่นซับแล้วประคอตะกี้
โอ้ยถึงว่าเจ้าของมันยามแล้วแล้วว่าเรายามแล้วแล้วว่า เขา
ว่าคอนะมันแล่นกลับแล้ว
โอ้เขาหลักของเราแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยเอามัดมัดเก็บไว้ให้เขา เดี๋ยวอย่าเฝ้า อันเจ้ายาเจ้าเจ้าเจ้ายามหยังยามตรงบ่ตา
ไปถ่ายในนั่นบ่ ไปไปถ่ายไปยังเรา
ใส่ใส่คอยเบิ่งดู แต่คอยเบิ่งในในแยงเจ้าน่ะอย่าเผา อ้าย
กิ้วจะเทปแดงก็มันเน่า
โอ้ย เพิ่นอันนี้เพิ่นยามตรงจ้ะเขาเอิ้นยามตรงยามลี ประมาณสองโลเนาะว่างามอีหลีแต่ว่ามันตก มีแต่ปลาซิวใส่นี่เนาะอุ้ยคักคักคัก
ปีนี้มันผลบ่ดีหมดทำนี่แหละป่า
อ๋อปีนี้ฝนบ่ดีจ้ะ อยู่ด้วยใจรัก ได้มั่งบ่ได้มั่ง เก็บเล็กผสมน้อย
รอดบ่เลย ซิวตัวบ่ใหญ่ โอ้ยสะดุ้งเขาน้อย ถ้าข่อยก็บ่เมื่อเอาสะดุ้งน้อยแล้วเนาะ
ป๊าดเก็บเหล็กผสมหน่อยจ้ะได้เป็นถ้วยแล้วเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่
แล้วบ่
พร้อม
กุ้งกุ้งมันขึ้นยังคืนไหน
ไป
กุ้งมันขึ้นยังคืนไหน
ว้ายบานนี้สวยบานนี้สวย
เออตัวนั้นงามเหมือนทายเอาแน่ตัวนั้น ทั้งทั้งมันถึกอยู่แล้วเนาะ
มันแล้วแต่อารมณ์มันอีกป๋าก็ได้ ช่วงตอนมันคึมๆนะมันราคาเลย
งามใครได้ภาษาแม่
โอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้องพวกเจ้าหิวข้าวคือคอยบอกคอยหิวข้าว
กินป่นกระปูกับทอดหมู
ได้ได้ยังได้ยังนางเอกนางเอกได้ยังคะ
ว้าวว้าว ป่นกระปูค่ะ แล้วก็ทอดหมูค่ะ มามากินข้าวนำกันแล้วก็ซื้อขนมมาบาท
กินขนมกับข้าวเด้อคุณพี่เขาเป็นเบาหวาน
โมน้ กินป่นกระปู
มีทอดเนื้อ มีป่นกับปู แล้วก็
ทอดหมูทอดหมู
ขนมปัง
พักกินข้าวก่อนจ้ะ
กินป่นกระปูค่ะ
มามามาเด้อจ้ากินข้าวน้ำกันจ้า
คุณค่ะ
ไปไปเมื่อเมื่อพี่น้อง พอแล้วอู้ผักขะแยงหลายอีหลี งามอีหลีหอมอีหลี นี่เด้อจ้านี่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 
เพื่อใส่แกงหน่อไม้หอมจังหน่อยมื้ออื่นแกงหน่อไม้
เดี๋ยวสิแกงหน่อไม้สู่กินเด้อจ้า แกงยามใดก็โอ้ยได้กินผักขะแยงนั่น ผักขะแยงสดๆปลอดสาร เคมีทั้งหลายแหล่ปลอด ปลอด
เออสะดุ้งกันคือเพเลยบัด
บ่มียาฆ่าแมลงเด้อจ้าบ้านข่อยนะเพราะว่าหยัง
ลงมาสะดุ้งแบบใดบัด
เขาบ่ได้เขาบ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าเขาไม่ใช้กันเพราะว่าเขาจะเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้ควายแถวนี้เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกอย่างธรรมชาติหมดเลยจ้ะ ทุกอย่างธรรมชาติหมด อ้า
โอ้โห
อ้า
กระโดดใส่
ปลาคอบืน
อืมคอบืน
เว้ย ตัวใหญ่บ่
อืมทำนี่ได้ดำชะลุงนี่เลย
โอ้เสียดายเด้เนาะโอ้ยช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ยฝาบืนบ่ได้ซ้ำ อืม เอาบรรยากาศบ้านคอยเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
บรรยากาศบ้านคอยเด้
ช้า
อ อันนี้เขาเรียกว่าภูผาซาน ภูผาซานน้าน้าคอยก็อยู่แถวนี่แหละน้าพวกเจ้าเป็นแบบพวกข่อยบอมาเบิ่งน้ำกันเด้อ งามค่ะอีหลี บรรยากาศหลังฝนตก งามงาม ชีวิตอยู่ มาเบิ่งมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้า ผลงานเราวันนี้เอาหอย แค่นี้ก็ดีใจแล้วก็ถือว่าเก่งอยู่เด้ออย่าปากเด้ออันปลาคอสามตัวนี่ลอยเข้ามาลอยอันลอยลีของเอ้ยไอ้ปูอีกประมาณสิบตัว อืม โอ้อันปลาหนานี่แซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยถึงมันสิโตหน่อยมันก็มันเด้อจ้ะมัน อันนี้ผักขะแยงเรานะคะ แล้วผักสิมกใส่ผักขะแยงเด้อจ้ะ มาเด้อพวกเจ้ามากินน้ำข่อยเด้อ มากินน้ำข่อยเด้อโอ้หอมเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเผื่อนะคะ พอกันใหม่คลิปหน้าจ้า พอกันใหม่คลิปหน้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ คุณพี่คนเก่งเฮา